แชปเป้ชิจาน
สวัสดี
ค่ะ
วันนี้เราชอบไปและเชิญ
ชอปเปอร์เชื่อปัง
จะมาแกะกล่องสุ่ม
ดู
Babythree แมลงเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
แมง แก่เลย ปีเสื้อ
มาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
เดี๋ยวแม่ ตัวนี้นั่งเหมือนกัน อ้าวนี่เขาบอกเลย
หนึ่งบ้านมีแปดกล่อง
ก่อน
อ่าเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยคนละสี่กล่องนะใครเลือกก่อน
ชาเปอร์
อ่า chopper เลือกเลย
เนี่ย
อ่าน้องปาง
เชบัน
ชอปเปอร์
เอาไหนเอาไหนชาเปอร์ไหนเนี่ย
น้องปาง
หนูนี่
chopper
chopper เนี่ย
น้องปาง
นี่
พี่ chopper
เนี่ย
เอาน้องปาง
เชบันนี้
อ่าโอเค น้องเฌอปรางชอบตัวไหนคะ
ชอบผีเสื้อ
ผีเสื้อตัวนี้อ่า พี่ chopper ชอบตัวไหนครับ
ชอบเต่า
เต่า เต่าตัวนี้มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ตามที่ต้องการไหมเริ่มที่ใครก่อนน้องฟาง
เชื่อบ้าง
อ่าน้องฟางก่อน
เฌอปรางเฌอปรางเลือกกล่องแรกกล่องบุบด้วย
อะ ก็ปุ๊บ
กล่องบุบเนี่ยกล่องบุบ
ดูซิน้องปางได้อะไร
ได้อะไรคะ
มึก เต่าเต่า
ดูกัน เตาเตาอะไรเตาเขียว
เต่า บ้านให้ค่ะเชียร์บ้านให้ค่ะ
เต่าเขียว
โอเคไหนโชว์โชว์ซิโชว์ซิ
บ้านให้
ตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้เต่านี่ เดี๋ยวเราไปแกะซองดูกัน
อ่า อ่าดูซิตาได้จะได้ตาพิเศษไหม
ตากินอ่าได้ตากินด้วยอยากใช่อยากได้ตากินอ่ะ
โอ้ตากิ้ง ตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้น้องเต่าตากิ้งนี่ตากิ้งหันหันหลังหันหลังก็ดูหน่อยนี่มีกระดองด้วย
มีกระดองเต่า
สีสีอะไรน้องน้องสีอะไรน้องเต่าสีอะไร
เขียวเขียว
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
วุ้ย
กรีน ไหนน้องปางได้ตัวไหนคะ
ตัวนี้
น้องเต่าตัวนี้
น้องเต่าน่ารัก
มาตัวที่หนึ่งของน้อง chopper ไปดูกันว่าได้ตัวอะไร
เปอร์ดูการไหมลูก
ดูปลาโจกะคะ
เปอร์ อ่าลุ้นเอง
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรลูกเออ
แมลงปอ
แมงปอลูก
ไม่ใช่ของเชียบัน
อ่าพ่อขอดูการ์ดหน่อย
ดูการ์ดหน่อย
ตัวที่หนึ่งของพี่ chopper ได้
มีปี
แมลงปอนี่อ่าเดี๋ยวขอดูตัวจริงหน่อยสิครับ
มี มีปีด้วย
ใช่ปีกแมลงปอลูก
ปี
ตัวที่หนึ่งของพี่ chopper นี่ได้แมลงปออ่าเดี๋ยวขอดูหมุนหนึ่งรอบ
นี่ดูปีก
มีปีกด้วย ปีกแมงมุมปีกแมลงปออ่าหมุนกลับมาอีกหนึ่งรอบอ่าเป็นตาอะไรลูกเป็นตาโกรธ
โกรธ
อืมโอเค ไหนตัวที่หนึ่งของพี่ chopper ได้ตัวไหนครับ ตัวนี้
ผมขอชีบานู่นนะ
แมลงปออ่าไปดูตัวที่สองของน้องเฌอปรางกัน
ยู ได้แล้วโอ้ โอ้
ฮ่าฮ่า
ฮะ ฮะดูสิ
ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางนี่ได้หิ่งห้อยอ่าเป็นตาโกรธข้างในเดี๋ยวไปดูการ์ดกันเอ้ยไปดูซองกันแกะตัวกันเลย
ทำไป
ค่ะค่ะ ว้ากากิน
ตา
ว้าโอ้ย
น่ารักโอ้ยตา
มีปีมีปี
ตา ตากิ้งเหม่งชมพู
มี
ใช่
มีปีก
ของไอศครีมเนี่ย
เป่าหมี่สีม่วง
ไหนลูก
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เป่าเก่งจริง
มีปี
ตัวที่สองของน้องเฌอปรางนี่ได้หิ่งห้อยตากลิ้ง อ่าพ่อขอหมุนหนึ่งรอบดูข้างหลังหน่อยสิมีอะไรบ้าง
อืม
หนมเป็นทาเป็น
นี่มีปีกหิ่งห้อยมีปีกด้วย
พิมเป็น
อ่า
แต่ว่า
อ่าตัวที่สองของน้องเฌอปรางได้ตัวไหนครับ
เป่า
ตรงนี้
อ๋อหิ่งห้อยคือตัวนี้ไปดูตัวที่สองของพี่ chopper กันได้ตัวอะไร
ฮะของปานได้ของปานแล้ว
ผีเสื้ออ่า ตัวที่สองของพี่ chopper ได้ผีเสื้อนี่ ไหนมาดูตัวจริงกันว่าเป็นตาอะไร
บา กากิน
ตากลิ้ง
เหมือนเหมือนกากินเลยอ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะ
ตัวที่สองของพี่ chopper ได้ผีเสื้อตากลิ้งนี่ อ่าขอดูข้างหลังหน่อยสิ
นี
นี่ปีกผีเสื้ออ๋อ
่
ตัวที่สองของพี่
ว่ะ
chopper ได้ตัวไหนครับ
อืม
นี่ตัวนี้
เย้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 
ไปดูตัวที่สามของน้องเฌอปรางกัน
ตัวที่สาม
ได้ตัวที่
แม่มูน
แมงมุมโอ้
แมงมุม
มาทางอยู่บนข้างหน้าเลยอะ
spider อ่า
การ์ดอะ
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิตัวที่สามของน้องเฌอปรางได้น้องแมงมุม ข้างในเป็นตากลิ้งการ์ดนะเป็นตากลิ้งเห็นไหม
ใช่
อ่าแมงมุมภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
เจ๊
spider
จะได้ตากิ้งหมดเลยไหมเนี่ยดูแล้ว
กากิ
จน
ตากิ้งอีกแล้ว
ตากลิ้ง
อ้าวตากิน
ตัวที่สามของน้องเฌอปรางได้ น้องแมงมุมตากลิ้งนี่ขอดูตัวแมงมุมด้านหลังหน่อยอ๋อมีขาด้วยข้างหลังเป็นขาเหรอลูกไหนน้องปังได้ตัวไหนคะ
แม่มูน
นี่แมงมุมตัวนี้ ไปตัวที่สามของพี่ chopper ไปดูกันว่าได้ตัวอะไร
ไปดูซิได้อะไร
เอ้ยตัวอะไร ฮะตัวอะไร
ตัวอะไรอยู่เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตรงนี้ ด้วง ตัวที่สามของพี่ chopper นี่ได้ด้วงอ่าในการ์ดเป็นตาสองสี
ป้าโก
อ่าขอดูตัวจริงหน่อยสิครับ
มีสีฟ้า มีสีเขียว
นี่ไง
แม่ค่ะ
ตาดวงดาว
ตาดาว
ตัวที่สามของพี่ chopper ได้ด้วงนี่น้องด้วงตาดวงดาวอ่าพ่อขอดูด้านหลังหน่อยสิด้านหลังเป็นยังไง
มีปีก
มีปีปีกไว้เลย พี่ chopper ได้ตัวไหนครับ
นี่
นี่น้องด้วงได้ตัวนี้ ไปดูตัวที่สี่ของน้อง cherprang กัน
อ่า ตัวที่สี่
ก่อนที่ไป
รอพึ่ง รอพึ่ง
ตัวที่สี่ของน้อง cherprang ได้น้องเต่าทองนี่อ่าเดี๋ยวเราไปแกะซองดูกัน
ไหนมาดูตัวสิ
อ้า มีตาสองด้วย
แล้วเราจะได้ตาพิเศษไหม ได้ตากลิ้งหลายตัวแล้ว ไหนดูดิ
ได้หลายตัวมีตัวสองตัวเป็นบาโก
ดูดิ
จริง
ตากลิ้งอีก
ตัวที่สี่ของน้อง cherprang ได้น้องเต่าทองนี่อ่าตากลิ้งด้วย นี่ดูข้างหลังเป็นปีกเต่าทอง
แต่เขาเป็นปีกตาทองนะ
ตัวที่สี่ของน้อง cherprang ได้ตัวไหนครับ ตัวไหนตัวนี้ตัวที่สี่อ่า ไปเดี๋ยวไปดูตัวที่สี่ของพี่ chopper กัน
อ่า ดูสิ
ตัวสีของตัว
ตัวที่สี่ของพี่ chopper ได้น้องมอดนี่น้องมอดตาเป็นตาโกรธ
ไม่
ข้างในเป็นตาดาวมาดูตัวจริงกันว่าได้ วางตาอะไร ขอดูตัวจริงหน่อยครับ ตัวที่สี่ของพี่ chopper นี่ได้น้องมอด อ่าเป็นตาโกรธขอดูข้างหลังหน่อยครับ
ดูปีกหน่อย อืมโหด
มอดปีกเป็นแบบนี้ ตัวที่สี่ของพี่ chopper ได้ตัวไหนครับ อ่ามอดตัวนี้ มาเราแกะครบหมดแล้วทั้งหมดแปดตัวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ตัวอะไรกันบ้างเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
ตัวแรกจะเป็นหมอดตาโกดด้วงตาโกดแมงปอเราได้ตาโกดเต่าสีเขียวตากิ้งผีเสื้อตากิ้งแมงมุมตากิ้งหิ่งห้อยตากิ้งแล้วก็เต่าทองตากิ้ง
อ่าแล้วขาดตัวอะไร
ใช่
ขาดผึ้งผึ้งหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวนึงคือ
คือ ตัวหน้าปอ
ตัวอะไรที่ยังไม่ได้ตัวหนึ่ง
ตัวอะไรลูก ตัวนี้หนอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้ออ่าขาดสองตัวน้อง
ใช่
cherprang ชอบตัวไหนครับ ชอบผีเสื้ออ่าผีเสื้อนี่ผีเสื้อแทนตัวนี้พี่ chopper ชอบตัวไหนครับ ชอบน้องเตาเต่าตัวนี้
ฉันบอก
นี้ chopper และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าอย่าลืมกดติดตามคุณใจ ให้กำลัง chopper และเฌอปรางด้วยนะคะ บ๊ายบาย